ครับครับก่อนครับครับก่อนเร็ว รอเลยครับครับนี่อะไรกินเชียว เฮ้ยครับก่อนครับครับครับ เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวเราจะปล่อยมิ่งแล้วนะครับผมพอดีว่าอ่าวันนี้คุณตากำลังทานข้าวอยู่ รอกันครับรอกันแป๊บนึง แป๊บนึงครับแป๊บนึงเช็คสัญญาณภาพเป็นไงบ้างครับชัดเจนดีไหม ทักทายกันได้ครับวันหยุดวันสงกรานต์ กับมิ่งครับเฮ้ย เอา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  ครับก่อนครับดิครับครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อทิงครับสวัสดีครับ เอาดีดิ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 ครับ สวัสดีครับ นั่งลงนิดนึง นั่งลงมึง นั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลงก่อน เออนั่งลงนั่งลง นั่ง นั่งเออ <laughs> อืม เมื่อกี้พี่บัวบานมาด้วยครับมามาหามิ่ง แต่ว่ามิ่งไม่ไม่ได้ปล่อยไงถ้าปล่อยก็ไปหาพี่บัวหรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย สวัสดีครับแม่อรุณครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณแม่นุจิราครับสวัสดีครับ สวัสดีวันปีใหม่ไทยครับวันนี้วันครอบครัวนะครับสิบสี่เมษายนครับ รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ครับขอพงขอพรเนาะ ขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญครับผมมีความสุขในวันครอบครัว นี้ แต่ช่วงนี้ช่วง season high season ดูแถวบ้านช้างไม่มีครับเพราะว่า ปิดโควิดครับ <laughs> สวัสดีครับแม่จันทาครับสวัสดีครับ เดี๋ยวจะปล่อยเต้ามิ่งครับสักครู่ก่อนครับ คือว่าแม่พ่อแม่คุณตาคุณยายกำลังทานข้าวอยู่ อ้วนก็เร็วลองมาไลฟ์ให้ แม่พีดู ดูมิ่งเพลินๆกันครับ สวัสดีครับก่อนครับก่อนอ้าวครับ ครับก่อนเลยครับ สวัสดีท่านเลย สัญญาณภาพชัดเจนเนาะเอ้าครับก่อนอีกท่อนนึง ครับครับครับ นั่งลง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  ดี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  ดีดีดี ครับโอ้ ตบหัวเขาก็ประมาณว่า ทำแบบนี้แบบนี้ครับจะได้กินได้กินครับเนาะเป็นสัญลักษณ์บอก ครับดีดี ครับไปดิครับ มันเชื่อมันเชื่อตัวน้อย <laughs> เป็นไงบ้างครับ อากาศร้อนบ้างไหมตอนเช้ามา ทางไหนฝนตกเอ่ยแต่เมื่อวานแถว สารคามเนาะ สารคามแถวเอ็ดแถว นู่นแหละครับ ออกไปทาง ขอนแก่นสารคามขอนแก่นนู่นแหละครับ โอ้หนักเลยอะ บางบ้านก็หลังคาออก เยอะเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ไม่แล้วไม่แล้วอ้าวสวัสดีดิ นั่งลงก่อนนั่งลง นั่งลง นั่งลง นั่ง นั่ง นั่งก่อนนั่งก่อนเออให้นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งเออครับก่อนเออ ขอบพระคุณครับแม่จันทาครับผม เป็นกำลังใจให้มิ่งด้วยนะครับดูดูท่าขอกินเอาขอกินก่อนขอกินก่อน ขอกินก่อนขอกินก่อน <laughs> ก็ อย่าไปเครียดเรื่องโรคครับมันโรคโรคติดต่อโรคอะไรครับอย่าไปเครียดถ้า มัวแต่เครียดมัวแต่อะไรก็จะจะกังวลแบบจะเป็นจิตตกไปครับเนาะเราป้องกันตัวเอง เรา งดไปสถานที่ที่เสี่ยงๆนะครับดีกว่าเนาะ เราอยู่บ้านมาดูมิ่งดีกว่าครับมิ่งบอก <laughs> คือดูพวกมันไม่สนใจปั๊บก็จะไปเลย พอเราจะขยับตัวนึงก็มาหาเราอีกแล้วอ้าว ครับมารอดิ ครับมารอ ครับอีกอีกอีกรออีกไม่รอเลยแล้วรอ เออดูก้ม <laughs> มันเขี้ยวครับมันเขี้ยว ใครมาอยู่ใกล้ๆมันเขี้ยวแน่เลยเนี่ย วันนี้ เห็นบอกเห็นแม่วอนบอกว่า น่าจะ ไปเอา แป้งมาก็ช้างที่ไปสุรินทร์มานะครับ เพราะว่า มีปัญหาเรื่องนะ ติดเรื่องอะไรนะเรื่อง โควิดนี่แหละครับเพราะว่า เราก็ รู้อยู่แล้วครับเป็น อันตรายเนาะ <laughs> นักท่องเที่ยวก็ก็ไม่มีครับก็ไม่กล้ามาเหมือนกัน มิงเข้าเต้าแล้วครับ มิงเข้าเต้าแล้ว เดี๋ยวไปดูเต้ามิ่งใกล้ๆกันเลย <laughs> หายเขินเขินเขินมาละ เฮ้ยค่อยจะกินน้ำเนื้อมาเมื่อกี้เนาะ เขินเขิน เออคุณแม่ก็บังมุมด้วยคุณแม่ก็โอ้โหเสียงครับเสียง อืม เฮ้ย โอ้ ไม่ใช่ใกล้ อะไรไหมครับ อื้อหือ อะไรไหมครับมิ่งโอ้ยดูท่าหลายกินเลยวะแซ่บขึ้นมาแซ่บมันมา เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดูลูกช้างกินนมครับ <laughs> มามาไม่เราก่อนมามามา สวัสดีครับก่อน ไปครับนั่งลงนั่งลงนั่งลง เร็วมีมีมีเข้าไปกินข้าวก่อนมานี่ มามา อืมเดี๋ยวจะปล่อยมิ่งแล้วครับ เดี๋ยวให้เย็นถือกล้องดูก่อนเนาะ เพชรบูรณ์อากาศดีโอ้น่าไปเที่ยวครับเพชรบูรณ์บนเขา <laughs> ตอนนี้ก็เก้าเดือนกว่าแล้วครับพรุ่งนี้มะรืนนี้หลังสงกรานต์ก็จะเป็นสิบเดือนแล้วครับ สวัสดีครับแม่จุ๋มครับสวัสดีครับ ไปแล้วครับพ่อมาหาพ่อไม่มีอะไรกินก็ไปแล้ว มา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 เนี่ยมา เร็ว เร็วนี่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  กล้วยไข่ครับ หวานหอมมันครับอร่อยอ่ะครับสวัสดีก่อน สวัสดีดิ ดีดี รอก่อนนี้ รอสิ ครับก่อนครับ ครับ เฮ้ย ต้องให้ครับต้องให้ ครับก่อนครับดิครับครับ ครับครับครับ โอ้โห มามันมามันมา ดูขี้ตาครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่าดินจะเข้าตาเขาเพราะว่า ลูกตาเขาจะมีน้ำ หล่อเลี้ยงตลอดนะครับเนาะ นี่ ก็จะประมาณนี้ ก็จะเป็น พอมันเข้ามาก็จะน้ำตาก็จะซึมเอาสิ่งแปลกปลอมออกมาจากตาเขานะครับ สวัสดีแม่อีทครับ สวัสดีครับ <laughs> ขอบพระคุณครับจะปีนึงแล้วครับผมสิบเดือนพรุ่งนี้วันเดือนนี้ครับ มิถุนาก็จะครบหนึ่งปีครับผม อืม ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ อากาศร้อนมากเลยครับวันนี้ แต่ว่าแถวนี้ยังยังไม่ได้เจอพายุแบบแรงๆครับ เหมือนปีที่แล้วครับผม ปีที่แล้วต้นไม้ใหญ่มากครับหักโค่นเลยหักครึ่งนะ ตอนนั้นดีนะที่มิ่งยังไม่ตกลูกมิ่งยังไม่คลอดครับ ไม่หาดียังไม่ตกมิ่งออกมา เอาไว้ที่ครับก่อน ไว้ครับก่อน ครับก่อนแล้ว ไม่สนใจ มันมีให้ยังให้ลากินไปก่อนเอาเอา เอาเอา เอามามามา อืม สภาพอากาศทางบ้าน เหมือนสุรินทร์ไหมครับคุณ เอฟ ซี ร้อนมากเลยครับตอนนี้ร้อนอย่างแรงครับร้อนแรง <laughs> ไปเรียนครับวันนี้ไปเรียนครับยังไม่ถึงเวลาครับ ก็มิ่งจะเล่นก่อนแป๊บนึงแล้วก็จะไปละ ทีนี้ครับผูกตรงนี้แหละ บริเวณนี้ครับ มิ่งผูกก็ได้ร่มด้วยอะไรด้วย คิดว่า เอาอะไรมาน่ะ อันนี้แหละอ่ะ
โอ้ยเอาไปฝุ่นมั้งฝุ่นฝุ่น
ก็จะกินน้ำอยู่ กินน้ำด้วยนะ อยู่น้ำอ่ะ
เราจะมี สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ โอ้
อักเป่าสูง เออตักเป่า อักเป่าสูง อักเอา
นี
โอ่้ยเนาะ
มาเล่นสงกรานต์กับน้องมิ่งนะคะ
นมเม็ด นมเม็ดใช่ครับผมกัน
ป๊าด
เอาไหมเอาไหมตัก ตักสูง เออเป่าไหมเป่าคุณถึงไม่มีแห้งแห่
ฝากกอดน้องมิ่งแน่เด้อจ้าพ่ออ้วน
สูง เอาเป่ากัน เอา
ไปค่ะวันนี้มีเรียนนะคะ
เอาตัก ตักเป่า ตัก
มีเรียนพิเศษค่ะ
เอาสูงเป่า เป่าแห้งนะวะแห้งแน่พี่ เป่าแห้งนะครับ
เอาตักก่อนตักก่อน
ตัก ตุ้ม
โอ
บอกไหมเอาไหมเอาไหม้ตักกันตัก
กระจาย
ตัก เป่าเป่าเป่าตักกัน
อาจารย์มิ่ง
ตัก
อ๋อมิ่งพรมน้ำมนต์ให้พ่ออ้วนขายของมันๆพ่ออ้วน
มันเกี่ยวครับ โอ้ยเป่าไหมแห้งนี่เอาไหม
อืม
มันมีแห้งเลยเอาไหม ทุ่งแห้งทุ่ง
ถังแตกเบิดเหรอใบนี้ก็แตกเด้นี่
ทุ่ง ตักเป่าทุ่ง
ใส่น้ำมาได้หน่อยเดียวหนึ่ง
ตัก กินหมดนี่เอา ตักเป่ากัน ตักเป่า
มีแต่เสียงออกนะบ่ตักเลย <laughs>
เอ
ใช่ค่ะแม่อีททำเพื่อหนุ่มเม็ดค่ะ
อ หืมหืมหืม
<laughs>
หืมเห็ดแม่พวกกระเทือนหลายบ่กินดอกดีดี
เอาบอกให้เก็บบอลดิ
เก็บดิเก็บเก็บ
เอาเก็บบอลเก็บบอล
เก็บดิเก็บ
เอาเก็บบอลเก็บบอล
เก็บ เก็บ
เอาเก็บบอลให้พ่อ เก็บบอลเร็วโอ้ยเป่าน้ำอย่างเดียวเลยค่ะนี่
เก็บนี่เก็บ เก็บ
เอาเก็บลูกบอลลูกเก็บเก็บ
เก็บมา
อุ้ย ติดใจถังน้ำอยู่ค่ะนี่บ่ยอมเลยเอาเอา โอ้
เก็บ เก็บนี่
อีกสักพักนะคะเดี๋ยวจะปล่อยมิ่งปล่อยงูมิ่งเอ้ยไม่ใช่ปล่อยมิ่งออกไปวิ่งเล่นนะคะ
เก็บก่อนเก็บ
ตอนนี้คุณตาคุณยายกับเด็กๆก็กำลังทานข้าวอยู่
เออเก็บมา
เดี๋ยววงเข่าแตกค่ะ
เก็บมา เก็บมา เก็บมาเก็บให้เก็บเก็บ เดี๋ยวไม่ต้องนะ
<laughs> เมื่อวานกอดแม่โม ปินแม่โมรักแม่โมคักเพิ่นว่า แม่อ้วนเพิ่นว่าแมนจ้ะแมนตามคลิปนั่นแหละจ้ะ
เก็บเก็บ
แล้วแม่โมก็ไม่ทำอะไรนะคะ
นั่งลงก่อนนั่งลงดีนั่งลงก่อน
มันก็หักน้องมิ่งคือกันค่ะแม่โม
นั่งลง นั่ง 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 นั่ง
เมื่อเช้านี้พ่อเสือพาพี่บัวมาหา แต่คุณตาไม่อยู่มั้งเนาะ บ่ได้ปล่อยมิ่งออกไปมื้อเช้านี้ โอ้เบิ่งยื้อเอาน้ำไหมยื้อเอาถังน้ำ
นั่งก่อน ปล่อยบ่ฮึปล่อยหรือในของไหม
เพิ่นกินข้าวอยู่
บ่เคยปล่อยในของ
ปล่อยในคอกเจ้าก็ต้องมามัดประตูไว้ก่อน
ไม่ต้องมัดสิไม่มัดได้ไงไม่มัดงานเข้าเลยดิ
มามัดประตูไว้ก่อน
ยิ่งหัวเป็นกรดด้วย
สวัสดีค่ะเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะคะ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแล่นหนีเลยตกใจ เอามัดไว้แน่นๆเด้อ ลูกชายเจ้า เดี๋ยว แกะเสือกออกไป มิ่งครับโอ้ยเบิ่งเพิ่นตามนมเม็ด
อันนั้นไปไหนฮึ
นมเม็ดนมเม็ดพ่อนมเม็ดครับ
อันนั้นไปไหน
ไอ้ตัวหมุนนะ พูดผุนอยู่ผุน เอามาถือไว้เดี๋ยวยางไปเอา
สวัสดีครับ <laughs> อืมเดี๋ยวไม่เย็นไปเอาไอ้ ตัวที่หมุนปะเกนโซ่อยู่นะครับตัวนี้ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ อือหือ มันจะเข้าเต้าแล้ว <laughs> มามามาเนี่ยเอา เร็วเร็ว มาครับวันแป๊บเดียวก็มาแล้ว สวัสดีแม่พาดีครับสวัสดีครับ เอาเนี่ยเอา <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับผม อยู่ ดูนะดูอาการนะ ครับพี่ดิ
ไปตักน้ำไว้ก่อน
ครับรอครับ
เอามาเอาคู่ให้เบิ่งนี่
ไม่ไม่เดี๋ยวผมปล่อยก่อนคุณมาถือกล้องหนึ่งดิ ผมปล่อยน้องแป๊บหนึ่ง
กี่ปีมิ่งถึงจะเลิกเข้าเต้าคะพ่ออ้วน
แล้วแต่ครับเราจะต้องการให้เขาเข้าโรงเรียนตอนไหน ประมาณปีกว่าๆก็เกือบสองปีส่วนใหญ่ก็สองปีแล้วครับ นี่มามา
จะปล่อยมิ่งนะคะ ปล่อยมิ่งป่วนอยู่ในขอกก่อนจ้านี่
นี่มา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  นี่
โอ้ยเบิ่งพุ่น
เอาเอาเข้ามา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
จับโซ่มันจะรู้เลย
เล่นกับแม่หางดีไม่ได้ค่ะคุณแม่อุทัยวัน
มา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 
เดี๋ยว เดี๋ยวเจอคุณแม่โบกเอาแต่แม่โมก็ก็รักมิ่งมากเลยนะคะ
มานี่
ไม่ทำอะไรน้องเลยอ่ะ
มานี่มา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 
มีแต่เจ้ามิ่งเรานี่แหละนี่โอ้ย
มาอุ้ย นี่แม่ เออ
วันนี้ยังไม่เห็นแม่โมมาเลย จะมาเข้าโรงเรียนไหมวันนี้นี่แม่โมนี่ ใช่ค่ะแม่อ้วนใช่ค่ะ ตามนั้นแหละค่ะ <laughs> ไปแล้วค่ะนุ่นไปแล้ว มิ่ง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 มาทั้งนี้ลูกมาทั้งนี้เร็ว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 มิ่งครับ อุ้ยเบิงไปดันประตูนะคะ คุ้มดันประตูออกไหมค่ะ อ่า ตอนนี้ยังปล่อยน้องมิ่งไม่ได้นะคะ เพราะว่าคุณตาคุณยายทานข้าวอยู่ ผ้าเขาบ่ท่านเดเมียนจ้ะ ปล่อยออกไปบ่ได้ดอก เดี๋ยวสักพักนะคะ เดี๋ยวให้เพิ่นอยากออกแห้งๆก่อนค่ะอุ้ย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 
ไม่ได้แล้ว
อุ้ย
นี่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 
บ่มีบ่มีลูก
ไปเหรอ ไปเหรอ
<laughs> สวัสดีคุณแม่วันนานะคะ สวัสดีคุณแม่ปทุมพรค่ะ
ครับก่อน
สวัสดี โอซากะอะไรนะ
ครับก่อน
พ่ออ้วนมาแล้ว
ฮะ
แม่ เอฟ ซี จากญี่ปุ่นมาละ
ฮะ อาสกาซัง
โอซากะ
เอออุฮาร่าซังอุฮาร่าซังสวัสดีครับอุฮาร่าซังโอไฮโอโกไซมัสครับ
ทักทาย
โดอ้วน ไม่ใช่เปานะอ้วน
เพิ่นว่าเป่าเป่าเป่า
<laughs> โนเปา
<laughs> อ้วน อ้วนค่ะอ้วน ไม่ใช่เป่านะคะ อืม
มาดะมาดะอิกิมาเซ็น ครับก่อนระวังในตอนนี้
คุณแม่พีซพิซซี่
ครับก่อน ครับก่อน
บอกว่า สั่งเมลอนทางควานเสือให้สิบลูกเมื่อวาน อืม
ถามคุณตาคุณยายครับเพราะอ้วน
เอามาส่งหรือยังต้องต้องถามคุณตาคุณยายนะคะ
ครับก่อนครับ ครับ ครับไปดิ ครับไปดิครับมารอก่อน
<laughs> งอนพ่ออ้วนไม่ปล่อยออกไปเล่นสักทีเนาะ
<laughs>
ดูดู เพิ่นทักทายมาแหม่
ผมไม่ใช่ อาสกะนะ
<laughs> แม่น
ว่า
เอาเนี่ยเพิ่นส่งอีโมจิหยังมานี่
โอ้จียังมาก
เอากระเบิงติล่ะเอาทักทายเพิ่นเนี่ย
เฮ้ย
เอามา เดี๋ยวรอมิ่งเขาก่อนมิ่งมิ่งมิ่ง มิ่งครับมิ่งครับนี่นี่
อืมโอไฮโอ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย มามามา มามา
เป่าสังเคียวอ่ะอิกิมาเซนเด อ่ะอ่ะ
โอ้เลย
อืม
อุ้ย
โอ้ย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 ไม่เอาไม่เอา ออกมาวิ่งวิ่ง คุณอย่าไปหลอกกันสิมาอยู่ตรงนี้ไหม
เอา
เฮ้ยมันต่ำด้วยมันต่ำด้วยนี่นี่รอดมาจะทำไงอ่ะ
ตั้มยังไงผีทั้งผีขาบ่หอดดอกขาเหียนเหียนนั่น
ไม่รู้อ่ะก็ตกไปหัวสักกระเทียมที่ไหนเนาะ
อาจุ๊บแก้มก่อนอาจุ๊บแก้มก่อนจุ๊บแก้มจุ๊บแก้มจุ๊บจุ๊บ
อ๋อครับเป็นแม่มิ่งครับผมไม่ใช่ไม่ใช่ผู้อ้วนเรียกแม่ครับเรียกให้แม่เรียกให้มิ่งดีกว่าเนาะที่ที่เราเรียกแม่เรียกอะไรครับอาจจะเป็นแบบแม่ของมิ่งนะครับผมแม่ เอฟ ซี
ครับจุ๊บโอ้จุ๊บด้วยอ่ะจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บืแก้มก่อนอ่ะจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บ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 แก้มก่อนกินบ่
อ ม เขาว่าเป๋าว่าเป๋านี่นะฮักแห้งนะฮัก <laughs> โอ้ยอ้วนกันน่ารักเด้ครับเพราะอ้วนกันน่ารักเด้แม่อ้วนอะไรสั่ง
<laughs>
สวัสดีครับแม่สายชนครับสวัสดีครับ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ครับผมแย่ไปตามกันครับผมขนาดยอดขายก็
ครับก่อน
ก็น้อยลงอย่างมากครับ
ครับ
ลดลงเกินครึ่งครับผม
ครับก่อนขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับเอานั่งลง
ปกติเทศกาลเราจะสต็อกของไว้แบบ
นั่งลง
อัดของไว้เยอะครับ
อ่ะนั่งลง
ทุกเทศกาลครับ
นั่งลงโอ้โหเสียงเสียง
แต่ปีนี้ไม่ต้องสต็อกของครับ
เสียงโอ้
อือหือเล่นกับแม่เย็นดิสวัสดีครับสวัสดีแปดสิบท่านครับสวัสดีครับ
โอ้โหโอ้
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกินบ่
อย่าทรมานวิ่งกันแต่ก่อนจะครับไม่กบ
สวัสดีวันสงกรานต์ทุกท่านนะคะ
<laughs> เพื่อนว่า สงสารแม่หางดีก็ดูแบบมีอาการน้อยใจเหมือนกันครับดูท่าทางแม่หางดีแล้วดูคลิปเมื่อวานถ้าแบบเป็นคนก็อะไรวะแม่ตัวเองยืนอยู่นี่แท้ๆเลย <laughs>
ครับครับรอๆครับ
อืม
หุ่นไปไล่ไก่เบิ้งก่อนหุ่นไปไล่ไก่ก่อน
อ๋อภาพบ่ชัดแป๊บนึงครับผมคุณแม่ลองลองลองปรับไปที่นั้นนี่ยังโอ้สัญญาณหลุดครับสัญญาณเน็ตหลุด
ใส่ซื้อก่อน
ไฟดับหรือเปล่าไม่รู้ฮะ
ลองใส่เน็ตเครื่องเนาะ
คุณใช้อะไรเมื่อกี้ผมก็ใช้เน็ตเครื่องนะผมก็ใช้เน็ตไอ้ของ Wi-Fi นะเป็นไงครับตัวนี้ได้ไหมโอเคเนาะ <laughs> พอดีสัญญาณหลุดครับแม่โมก็ใจดีครับผมแม่โมใจดีกับช้างเด็กทุกเชือกครับไม่ว่ามิ่งไม่ว่าพี่เลิศไม่ว่าถ้าเป็นเด็กแม่โมใจดีครับผม
เก็บบอลมาให้ก่อน
เอ้ยเอ้ยอย่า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 ไม่เอาไม่เอา
เก็บมา
<laughs> ผมว่าเอ่อช้างเขาจะมีสัมผัสของเขาว่าเชือกไหนที่ว่าเขาสามารถเอ่อเข้าใกล้ได้ไม่สามารถสามารถไม่เป็นอันตรายต่อเขาครับเหมือนกับพี่เดือนอย่างเงี้ยตัวโตก็จริงอยู่แต่พี่เดือนไม่ทำน้องก็มิ่งอาจจะไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่
อู้ อู้ โมโหเหรอเห็นบอล
ครับผม
ฮึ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  อ่ะ โชว์โชว์
ครับเมื่อกี้สัญญาณหลุดครับ คุณยายไปไหนคุณยาย คุณยายไปเซ็นชื่อให้มิ่งก่อนว่ามิ่งไปโรงเรียนอยู่นะบอกไปเซ็นชื่อให้มิ่งก่อนเดี๋ยวมิ่งตามไปบอก <laughs> ไปแล้วนะครับวันนี้โรงเรียนเปิดอยู่นะครับ พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่อุ้ย อะไร
นี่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 
มิ่ง ทะลึ่งแล้วทะลึ่งแล้วทะลึ่งแล้ว
นี่นี่
ทะลึ่งแล้วทะลึ่งแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนพ่อนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อู้ไปชนเราเมื่อกี้สองครั้งครับดังกึกเลยอ่ะ
ครับ เสียง
<laughs>
โมโห ไม่เย็นตัวว่าหันว่า
อืม อ๋อเป็นสภาพภาวะโลกครับ โลกมาโลกก็โลกโลกนั่นแหละครับที่กำลังฮิตครับ
เก็บมาเก็บบอลมาเก็บบอลมาเร็วเก็บบอลมา
ไม่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวบ้างแล้วก็กลัว
มาเก็บบอลมา
กลัวแบบ
นิ่งไปเก็บบอลมา
โรคมา โรคมั่งครับเพราะว่าโรค
เก็บบอลมาเก็บบอลมา เก็บบอลมาให้ก่อน
ก็ไปทุกที่ทุกทางตัวนี้
ไปเร็ว เก็บบอลมา
ผมไม่แน่ใจว่า ประเทศไทยนี่ติดทุกอำเภอติดทุกจังหวัดแล้วก็ติดทุกจังหวัดแล้วครับสีแดงหมดแล้วผมคิดว่านะ คงไม่เหลือครับ <laughs> โอ้โห มาแรงกว่ารอบแรกรอบสองอีกครับ ครับ ประชาชนไม่ได้กาดตกหรอกครับ <laughs> มันมาเองโลก เออ คนที่ลำบากก็คือพวกเราล่ะครับ พวกเราที่ยังรับจ้างหาเงินอยู่ครับเนาะ เฮ้ย เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนไม่เอา อุ้ย เดี๋ยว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 ไม่เอา เย็นเย็นไม่ดีไม่ดี เดี๋ยว <laughs> โอ้โหเอาอีกแล้วเล่นเอาอีกแล้ว <laughs>
โมโหไงไม่ปล่อย
โอ้น่าจะใช่ครับน่าจะใช่ อืม
ขี้ดื้อ ขี้ดื้อ มิ่งขี้ดื้อ มิ่งขี้ดื้อ
<laughs>
มิ่งขี้ดื้ออ้าวเบิ่งที่ล่ะเออ
ครับเดี๋ยวไง พ่ออ้วนขอจบไลฟ์แค่นี้ครับเดี๋ยว ไปเอ่อ
ทานข้าวกันแป๊บนึง
จริงเหรอครับไม่ว่าสามพันกว่าทุกวันเลยเหรอ อืมขนาดว่าประชากร ประชากรของประเทศประเทศเขาน่ะเป็นคนที่มีระเบียบวินัยเป็นคนที่ อ่ายังไงเซนซิทีฟเรื่องพวกนี้มากนะ
เก็บบอลมาแล้ว
ขนาดเขาเป็นหวัดนิดหน่อยเขายังใส่หน้ากากเลยครับ
เดี๋ยว
ใช่ไหมไม่ว่า แต่ว่าถ้าวันละสามพันนี่โอ้โหแสดงว่า
ไปเก็บบอลมา
ไม่มันอากาศหนาวด้วยไงผมว่า บางทีก็ต้องเวลาหายใจก็หายใจลด ลดกันด้วยนะครับเนาะ
ไปเก็บบอลมา
ถึงจะมีหน้ากากก็โอ้โหอันตรายครับ
เก็บบอลมา
เป็นกำลังใจให้นะครับทุกท่านครับผม ขอให้พ้นจากวิกฤตตรงนี้ครับผม
อุ้ย
<laughs>
ไปเก็บบอลมาก่อน ไปเก็บบอล
ครับแล้วแล้วพบกันใหม่นะครับเดี๋ยวพวกมันไป ทำธุระแป๊บหนึ่งครับผมสวัสดีครับผม อย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ เย็น